สบายดีพี่น้อง สวัสดีครับผม มาพี่น้องเฮามากินเมนูยอดฮิตช่องสาวลาวบ่าวอีสานเฮาตำบักหุ่ง กินกับหมากกระถิน ส่วนนี้มันหยังล่ะ
อบไก่จ้ะ
อกไก่เลยพี่น้อง
ไก่เหลือครึ่งหนึ่งเมื่อคืนนี่เลยอบ
แต่เมนูเด็ดพระเอกของเฮานี่มันหยังครับ
เจียวปลาแดก
เดี๋ยวบ่ได้ เอามาตั้งกล้องกินกันเลยพี่น้องเฮา มาพี่น้องเฮา
สวัสดีค่ะ สวัสดีเป็นทางการ มาเด้อมาเด้อ
สวัสดีค่ะ
มากินข้าวเช้าข้าวเพลนำกัน
เปียก
ไอ้เสือในห้องนั่งว่ะ
บ่เป็นหยัง น้องดอก แต่ก็แล้ว สวัสดีครับผมมาพี่น้องเฮา นี่ก็ อบไก่
ไปส่งมา
หอมสมุนไพรเนาะ หอมมันหัวยังไข่มัน เขาก็นอนเลยพี่น้อง เศร้าไม่เลย
ฝนตกเมื่อคืน
มันขึ้นแปลกขึ้นฝนตก
ตกแล้วก็ฮ้อนฮ้อนบ่แม่นมันสิเย็น
ฝนห้ำดอกม่วงสิดอก
เอาก็เอา
ฝนห้ำดอกม่วงมันขึ้น
ฮ้อน
พัดลม นี่ก็ เนี่ย ของแท้เอา บอกยากเลยหน่อย เนาะ ครับ มากระทิ้งกันจะเริ่มเมื่อเราจะ วันนี้มันเดียว
อย่างแรง
แห้งแห้งแรง เข้ากันเลย เอาของมัน เอาของมันตำหุ้งกับเผ็ดพี่น้อง เข้ากันเลย นี่เส้นตำหุ้งงามเลยพี่น้องมันจะขูดเอา
กินกูมือก็ได้
อาหารหลัก
เสื้อเปื้อนละ เสืองามเนาะ นี่จะพูหวานเร็ว ไก่มันพงไก่
มันจะซักออกไป
กลับแล้ว อยู่อีกมืออื่นวันจันทร์ถึงเมื่อเด้อ
แล้วก็เรียกสองเท่าแล้วพี่น้องมัน น้ำมันก็แซ่บเลยครับผมเนาะ
เพิ่นกินข้าวเที่ยงเนาะ11 โมงพอดี
มื้อนี้เรากินข้าวสวยแน่มื้อนี้ <laughs> ข้าเฮ็ดเวียกเด้อ
เรียก เรียกนอนนอนตื่นช่วย อากาศมันครึ้มไง
เดี๋ยว น้องอ้นบ่อยู่ว่าเป็นสีได้หาคนมา ไว้3 วันเด้อพี่น้อง ก็ติดตามเด้อ เอามา เฮ็ดอิหยังซอย3 วัน ตั้งสีสันให้พี่น้องเบิ่ง คนรู้จักกันนี่ล่ะเพิ่นว่าเพิ่นสิมาเล่นนำแต่เพิ่นสิมาหรือบ่ พี่น้องติดตามเด้อ
เนี่ย
ขี้มูกแตก โอ้แต่น่ามันแซ่บพี่น้องเลย
กระดาษทิชชู่ ซื้ออะไรมาใส่เนาะ
แซ่บแน่
เขามันมาเลยเหรอ ซื้อเขาแล้ว เราไปตลาด
เดี๋ยว
ตลาดทำด้านยังบ่จำยัง
ยัง
เขาขายกลางเว้นอยู่แล้วเนาะ
เดี๋ยวพาไป หาซื้อแนวมาไว้กินเด้อพี่น้อง
โอ้เขาไปหลอกเลย
อืม
ตลาดยังเหลือลืมซื้อ
เทศบาล
มีซื้ออยู่สิ
ตลาดพระจิตเทศบาลยังจิ๊กจิ๊กบานๆเนาะ
ศรีราช ศรีราช
ของมันจังคือ
เทศบาลศรีราชสามอย่าง ศรีราชหรือศรีธาเนี่ย ไปอ่านมาอยู่เสีย
มีกับเขาแล้วมาซื้อกับเขา
แล้วเนื้อง่วงงามงามเลยพวกเนื้อพวกหอยแครง
สิซื้ออันพกบีมาให้ป้าใบนะ เราบอกให้ซื้อมาให้เราพกนะ
บีก็เจ้าก็ดีขอดเป็นแบบวงกลมมาเลยเนาะล่ะเนาะมันจะเป็นบีออกคล้ายๆบีแท้เลยนะแบบเขาขั้นได้ผสมมาเลยนะแบบนี้ในพกมาเลยนะ
กินข้าวเที่ยง
เอามากิน
เผ็ด เผ็ดยังเนาะ
เผ็ด อันนี้มันฮ้อนไง
เข้ากันเลย
เออ
ฮ้อนกับเผ็ด
มันเลยไปกินกับอันนั้นมันเลยคือเผ็ดว่ะ อิ่มแล้วนะ
อิ่มไป กินมันอิ่ม
โอ้ ตำบักหุ่งยังหลายเลยมื้อนี้ เอามื้อละบ่เป็นหยังมื้อละเนี่ย
มันฮ้อน
บ่
อากาศมันฮ้อน มันอ้าว
พี่น้องรู้เลยว่าแซ่บ
เอาคน ไปอยู่ห้องแอร์เด้ เย็นซ้ำ
คือมื้อแอร์ก็มีเบอร์ 5 เลยล่ะ มื้อนี้ประหยัดเพื่อนเนี่ย ประหยัดไฟเบอร์ 5 เพื่อนกับตู้เย็นเลย
มันเพื่อนเขาเองติดแล้วเอง
เอามากินนี่มาช้ำเหนียวหล่ะเนาะ จ้ะ ไม่ย่อยแห้งย่างกับพี่น้อง ไว้พอไม่กินอ่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันที่นางเงาเงามียังเนาะมันฮ้อน
ฮ้อนเลย